สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะฮะสวัสดีแฟนข่าวแฟนเพจที่ติดตามชมผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวอยู่นะ ขณะนี้เวลา 7:20 น.นะฮะอีกประมาณ1 นาทีหลวงตาบุญชื่นก็กำลังจะเดินธุดงค์นะฮะออกจากพระอุโบสถของวัดร่องกาดนะฮะท่านผู้ชม แหมต้องบอกเลยว่าคณะศรัทธานะฮะ จังหวัดแพร่นี่เยอะจริงๆนะฮะ โอ้โหแล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะมานั่งรอกันนี่ เมื่อวานก็เยอะวันนี้ก็เยอะมาก ตลอดเส้นทางทั้งเมื่อสักครู่นี้ผมไปสำรวจมาบริเวณแยกสูงเม่น คนนี่โอ้โหนั่งรอกันตลอดแถวเลยนะฮะปูผ้าปูเสื่อกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณจิตอาสานะฮะรวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.สูงเม่นเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัย ไม่ว่าจะเป็นหน่วยกู้ภัยเด่นชัยร่วมบุญนะครับหน่วยกู้ภัยสูงเม่น ของสมาคมกู้ชีพกู้ภัยสูงเม่นการกุศลรวมถึงจิตอาสาต่างๆนะฮะ คันนี้เนี่ย รถนะฮะ คันสีเหลืองเนี่ยเราออกไปแล้วแล้วก็รีโว่4 ประตูคันที่2ก็เริ่มออกไปนะฮะเดี๋ยวมีรถจิตอาสาอยู่ด้านนอกอีกโอ้โหหลายคันเลยจริงๆวันนี้ติดต่อผมมาตั้งแต่ตี 4แหมขอบคุณมากต่อไปติดต่อตอนตี 5ก็พอนะฮะตี 4กำลังอาบน้ำอยู่เลย โอ้โหนี่ฮะบรรยากาศฮะยามเช้าวันนี้ แล้วก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะฮะหลวงตาบุญชื่นก็กำลังจะ เดินออกมาจากพระอุโบสถขณะนี้เนี่ยท่านกำลังเก็บเครื่องอัฐบริขารอยู่นะฮะ เดี๋ยวมาหาตาจันกันหน่อยครับสวัสดีครับลุงจันครับตื่นตอนไหนฮะลุงจัน ตี 2โอ้โหตื่นช้าใช่ไหมโอ้ยตื่นไวเดี๋ยวเพราะว่าวันนี้หลวงตาตื่นสายหน่อย แหมก็อีกประมาณ1 นาทีนะท่านผู้ชมฮะ ต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดแพร่นะฮะแล้วก็ คณะศรัทธาทั้งหลายโอ้โหคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายมานั่งกันนี่เดี๋ยวมาดูหน่อย คุณแม่สวัสดีครับอายุเท่าไหร่แล้วฮะเนี่ย
72
72ผมนี่ชอบสีผมมากเลยนะ ผมนี่อยากจะไปย้อมสีขาวเหมือนกันนะเนี่ย แม่สีผมสวยจริงๆ72นี่เท่าหลวงตาเลยนะหลวงตาก็72แต่ว่าพฤษภานี่73แล้วนะครับ มารอนานยังครับ นานแล้วเนาะมาเช้ามาใส่บาตรหรือเปล่า มาใส่นะอ่ะหลวงตาออกมาแล้วนะฮะเอ้า เดี๋ยวเรานั่งนะครับเราไม่ยืนเนาะเวลาท่านธุดงค์ก็นั่งนะครับ คราวนี้เนี่ยฮะหลวงตาออกมาแล้วฮะเริ่มให้พรนะครับกับลูกศิษย์ที่มานั่งรออยู่นะฮะเป็นคนแรกคนที่5คนที่10แล้วตอนนี้โอ้โหไว นั่งครับนั่งแม่นั่ง นั่งครับนั่งนั่งไม่ได้ก็ยืน และเดี๋ยวเส้นทางวันนี้นะฮะเราก็จะ เดินตามรอยหลวงตาบุญชื่นนะฮะออกไปทาง อำเภอเด่นชัยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายขึ้นเขาพึงไปโผล่อุตรดิตถ์แต่ว่าจะถึงตรงไหนอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเรามารอชมกันนี่ฮะสวัสดีครับท่านขอบคุณเจ้าที่ตำรวจนะฮะจากสภ.สูงเม่นนะฮะมาอำนวยความสะดวกมาอำนวยการจราจรกันตั้งแต่เช้าเลยนะฮะ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะท่านผู้ชมครับ แม่ภาพบรรยากาศสดๆวันนี้นี่ต้องบอกเลยว่าอบอุ่นจริงๆนะฮะท่านผู้ชม หลายคนหลายท่านเนี่ยนะฮะก็สวมใส่หน้ากากอนามัยผมก็ใส่เสียงมันอาจจะอู้ไปนิดนึงนะฮะอาจจะไม่ใสเหมือนเดิมก็ต้องขอประทานอภัยด้วย แหมเราก็ต้องเคารพกฎของบ้านเมืองนะฮะเคารพ โอ้โหนึกว่าใครแหมพี่ตั้มนี่เองนะฮะ นะฮะ คุณแม่ ค่ะสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับ โอ้นี่ฮะนำผ้าอาบน้ำฝนมาถวายโอ้โห แม่บรรยากาศนี่ฮะภาพสวยงามจริงๆนะฮะพี่น้องชาวแพร่ลูกเด็กเล็กแดงนี่นักเรียนก็มานะฮะ แม่น้องๆนักเรียนก็มานั่งกันอยู่โอ้โห สุดยอดนะฮะก็เดี๋ยวเราจะข้ามถนนนะฮะ แม่เจ้าที่ตำรวจก็มาอำนวยการจราจรฮะ ให้เป็นอย่างดีก็ต้องขอประทานอภัยรถข้างหลังด้วยนะฮะขออนุญาตข้ามถนนสัก1 นาทีนะฮะ นั่งเลยแม่นั่งเลยเหยียบมาเหยียบมาเหยียบมา นั่งเลย เอาเร็วนั่งเลยไปเร็วนะนั่งเลยแม่นั่งเลยนั่งเลย โอ้โหนั่งกันกลางถนนเลยนะฮะต้องบอกเลยคณะศรัทธาอ้าวรถข้างหลังขออนุญาตกันก่อนไปนู่นเลยแม่ไป ถอยหลังไปหน่อยถอยหลังไปหน่อยท่านเดินนี่ถอยหลังไปหน่อยพ่อ ผู้หญิงอย่าขวางครับผู้หญิงอย่าขวางหน้าท่าน นั่งเลย โอ้โหต้องบอกว่าวันนี้นี่ โอ้ยแต่ว่าพี่น้องชาวแพร่ก็ไม่มีใครเขาว่ากันนะฮะเพราะว่าเขาศรัทธากันจริงๆแล้วก็มากันเยอะจริงๆนะฮะ หลายคนหลายท่านนะฮะก็แหมมาจอดรถชะลอนะฮะ นะครับ นั่งแถวเดียวนั่งนี้เดี๋ยวข้างหลังนะถอยหลังไปหน่อยถอยหลังไปหน่อย
ต้องก้มต่ำนะครับ ยืดหน้าเงยหน้า
แหมฮะ และขณะนี้เนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยว่าตลอดแถวตลอดแนวเมื่อเช้านี่ยังไม่มีเลยนะ แหมแล้วตอนนี้นี่เยอะจริงๆนะฮะท่านผู้ชมฮะ มารอต่อแถวกันเยอะแล้ว
เนี่ยสวัสดีครับเจอตัวจริงแล้วนะ ติดตามตั้งแต่พะเยา
โอ้ครับขอบคุณฮะแหมนี่เป็นแฟนคลับของทั่วไทยนิวช่วยยกน้ำขอบคุณมากเลยฮะ โอ้เยี่ยมจริงๆนะฮะหลายคนก็มาเป็นจิตอาสาช่วยนะฮะแหมก็ต้องขอขอบคุณมากๆและนี่คือภาพบรรยากาศ สวัสดีครับคุณแม่ฮะสวัสดีฮะ แม่ โอ้โหผมไลฟ์สดอยู่สิจ้าไม่ทันแล้ว แม่ก็อยากถ่ายให้นะครับมาให้ใช้โทรศัพท์ถ่ายแต่ว่าผมก็ต้องเดินขยับอยู่ตลอดนะ เดี๋ยวไป capture ในเพจนะพี่นะ เดี๋ยวไป capture ในเพจทั่วไทยนิวเอาไปเลยอ้าวเดี๋ยวถ่ายให้ตรงนี้ มาอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะฮะ